คือสั่นแรงมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับมิ้งกับมิ้งเนาะสำหรับวันนี้เราจะมาเปิดสินค้าไม่สิ ต้องเรียกว่าอะไร เปิดกล่องพิเศษกันเนาะ ก็คือเมื่อวานมิ้งได้ไปเดินห้าง คือในรอบหลายเดือนมาก วันนี้มิ้งก็เลยจะมานำเสนอตัวนี้เลย ที่ล้างหน้าเนาะ เหมือนเป็นรูปไข่ ซึ่งมีชื่อว่า Clear Message เฮ้ย Massage Sonic Egg Face Cleaner ค่ะ ในส่วนตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกัน รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้เลย ตึงสีชมพู จริงๆมันมีหลายสีเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเลย แต่มิ้งชอบสีชมพูในส่วนตรงนี้ อืม เรามาเปิดกัน เขาจะซีลมาเป็นอย่างนี้เลย
ตึงลุ้นไหมลุ้นไหม นี่ผ่าน คิว ซี ปลอดภัยกับเราแน่นอน ตึง
ภายในกล่องมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ ก็คือมีเจ้าตัวเครื่องนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จมาค่ะ น่าจะรูปร่างคล้ายๆกับโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่แล้วไอ้สายชาร์จตัวเนี้ย นี่ก็คือประมาณนี้เลยเนาะ หลักๆก็คือเมื่อเราได้ตัวเครื่องมาปุ๊บ เขายังไม่ชาร์จแบตมาให้เราค่ะ เราก็ต้องมาชาร์จแบตก่อน ก็คือเสียบเข้าไปตรงนี้เลย แล้วก็ไปเสียบกับหัวชาร์จโทรศัพท์เรานั่นเอง แล้วก็ชาร์จประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ก็คือจะสามารถใช้ได้แล้ว อันนี้คือมิ้งชาร์จมาแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันไหมว่ามันจะแรงขนาดไหน โอ้โห ทุกคน คือสั่นแรงมาก แรงมากค่ะ คือแต่ซิลิโคนมันนุ่มมากเลยนะ ดูดิ คือมันไม่เหมือนกันด้วยอะ รูปร่างของซิลิโคนก็คือตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างละเอียดกว่าค่ะ แล้วคือตรงเนี้ยดูดิข้างบนมันจะแบบเข้าน่าจะเข้าตามซอกจมูกได้ดีนะ สามารถปรับระดับได้ถึง สิบห้า ระดับเลยที่เขาเคลมมา นี่ สามารถปรับลดระดับได้ นี่แล้วก็เพิ่มได้ด้วย อันเนี้ยมันเป็นของแบรนด์ ลืมบอกไปเลยอะทุกคน แบรนด์อะไรนะ นี่เลย เป็นของแบรนด์ CBG Device จริงๆทุกคนน่าจะคุ้นกับที่ล้างแปรงเนาะ อันนี้คือแบรนด์เดียวกันเลย เหมือนกันเลย ซึ่งมิงได้มาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จริงๆราคาเต็มมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เนี่ยจัดโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็เลยต้องโดนเพื่อที่จะมาทดสอบให้รู้ว่ามันดีจริงสมคำล่ำลือหรือเปล่า คือคำเคลมอะบอกไว้แรงมากก็คือแบบ สามารถสั่นได้ สิบห้า เลเวลค่ะทุกคน แล้วก็อัตราการสั่นอะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีค่อนข้างสูงเลยนะ แล้วก็แบบตัวซิลิโคนเนี่ย ไข่เนี่ย เจ้าไข่เนี่ยเป็นซิลิโคนทั้งอันด้วย แล้วก็แบบไม่บาดผิวสามารถเข้าซอกซ้อนเข้าทุกมุมได้ค่ะ ทำความสะอาดได้อย่างในรูขุมขน ผลัดเซลล์ผิวเก่ากระตุ้นสร้างเซลล์ผิวใหม่ ซึ่งมิ้งอ่ะก็ยังไม่รู้ผลลัพธ์ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็คือเราอ่ะก็ต้องมาลองกันก่อน แต่วันเนี้ยเรามาแกะเล่นแกะลองกันเนาะ นั้นรีวิวเนี้ย ก็คือมาแกะรูปลักษณ์ภายนอกให้ดู แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้มิ้งรีวิวเจ้าเครื่องตัวไหนอีก หรืออยากให้รีวิวเครื่องสำอางตัวไหนที่เพื่อนๆอยากให้รีวิวเนาะ คือสามารถคอมเมนต์ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องมิ้งกับมิ้งด้วยนะคะ ยังไงฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย